จากการที่ชูเป็น top sales มามากกว่า สิบ ปีนะคะ สิ่งที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความถูกใจเรื่องของสินค้าอย่างเดียวค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเขาถูกใจในตัวคุณหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยถูกใจ มันก็คือปัจจัยที่สำคัญมากที่จะทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจซื้อ เพราะฉะนั้นวันนี้มีหนึ่งเคล็ดลับค่ะ ที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเปิดใจลูกค้า แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยชอบคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ วิธีการก็คือการที่คุณเนี่ยจะต้องเป็นกระจกสะท้อนเลย ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรคุณก็ทำตัวเนี่ยหรือว่าบุคลิกท่าทางวิธีการพูดเนี่ยให้เหมือนกับเขาเลยนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณเจอลูกค้าที่มีลักษณะเคร่งขรึมวิชาการชอบเอกสารชอบ paper นะคะ คุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องนำเสนอรูปแบบที่เป็นวิชาการหลักฐานเอกสารต่างๆ เพื่อยืนยันในสิ่งที่คุณขายนะคะ เรื่องของคุณภาพต่างๆ หรือถ้าคุณเจอลูกค้าที่สนุกสนานเฮฮาชอบคุยชอบเมาส์สนุกสนาน คุณก็จะต้องเป็นกระจกสะท้อนแบบนั้นค่ะ คุณก็ต้องมีบุคลิกที่สนุกสนานเฮฮาและก็คุยเมาส์มอยไปเรื่อย แล้วเรื่องของการขายมันจะตามมาเองนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอลูกค้าที่มีลักษณะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชอบเรื่องสังคมช่วยเหลือ คุณก็จะต้องแสดงออกในมุมแบบนั้นเหมือนกัน คุณจะต้องเป็นกระจกสะท้อนเลย ให้เหมือนกับลูกค้า เพราะว่าคนค่ะชอบคุยกับคนที่มีลักษณะคล้ายกัน ไม่ว่าใคร มันจะทำให้การจูนกันการ connect กันเนี่ยมันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ให้คุณลองจินตนาการว่าเวลาคุณเดินทางไปต่างประเทศนะคะ และสมมุติว่าคุณไปเจอคนไทย คุณรู้สึกใกล้ชิดทันทีเลยทั้งๆที่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณไปเที่ยว แล้วคุณก็ได้คุยกับใครบางคน บังเอิญว่าใครคนนั้นเนี่ยจบจากสถาบันเดียวกับคุณนะคะ คุณจะรู้สึกใกล้ชิดแล้วก็ connect กับเขาได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน หรือว่าแม้กระทั่งคุณอาจจะเคยไปเจอแล้วคุยกับใครบางคนที่เฮ้ยมีความชอบในเรื่องเดียวกันชอบกีฬาเหมือนกัน ชอบฟุตบอลเหมือนกัน เป็นไงคะ คุณจะรู้สึก connect กับเขาได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นลูกค้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เวลาที่เขาเข้ามาที่บูธของคุณที่ร้านของคุณ หรือเข้ามาคุยกับคุณด้วยเรื่องของสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาเนี่ยคุยแล้วรู้สึกว่าคุณกับเขามีความคล้ายคลึงกัน มีเรื่องที่สนใจในแนวทางเดียวกันเนี่ยเขาจะรู้สึกชอบคุณแล้วก็ถูกใจในตัวคุณ เมื่อเขาถูกใจคุณค่ะ เขาจะอยากซื้อของกับคุณ เหมือนเราเช่นกันเวลาเราไปถูกใจใคร เราก็อยากที่จะซื้อของของเขา อยากจะคุยกับเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเคล็ดลับนี้เลยค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อของได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือการที่คุณทำให้เขาเนี่ยถูกใจในตัวคุณได้หรือเปล่า ถ้าเขาเริ่มถูกใจในตัวคุณ เขาก็จะอยากซื้อของกับคุณค่ะ